สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า วันนี้บ่าวหมีจะทำเมนูอาหารว่างรอบบ่ายพี่น้อง อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบดอกไม้ จากคุณป้าชลบุรี เดี๋ยวจะลองทอดดู ว้าว ทอดต้องทอดทีละหน่อย ทอดหลายบ่ได้ เพราะว่ามันหลายเกิน มันสิบ่ทั่วถึงน้ำมันเนาะ น้ำมันเดือดๆ อันนี้ข้าวเกรียบดอกไม้เล็กๆ ทอดออกมาก็จะประมาณนี้ ข้าวเกรียบผลไม้เนาะ คุณป้าเพิ่นฝากมาให้แต่โดนแล้ว แต่บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกิน นี่ พักให้สะเด็ดน้ำ เอาลงอีกรอบ ว้าว นี่พี่น้อง ไอ้ทอดลงไปยุบหนึ่งเด้ ถ้าไฟแรงเกินมันก็จะไหม้นะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นไฟต้องกลางๆ ถ้าอ่อนเกินก็บ่สุก สวยงามมาก นี่ ข้าวเกรียบ เดี๋ยวจะเอาลงอีกกำหนึ่ง เอาลงทีละส่ำนี้พี่น้อง เอาลงหลายโพดเลย น้ำมันหน่อยเดียว อันนี้ฝากมาจากจังหวัดชลบุรีเนาะ ของคุณป้านกยูง เพิ่นฝากมาให้บ่อย ข้าวเกรียบมาทอดให้เด็กๆ กิน หลายคนก็ถามหาว่าซื้ออยู่ไส บ่าวหมีก็บ่รู้ว่าอยู่ไสมี นี่ สวยงามมาก พอแค่นี้ท่านผู้ชม นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้ว เมนูอาหารว่างหลังเที่ยง ตำมาม่า กับทอดข้าวเกรียบ ส้มมะม่วงเหิม มา มาพี่น้องจ๋า มาพี่น้องจ๋า สบายดีอีกรอบพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ทอดข้าวเกรียบจากชลบุรี
มันคือเป็นแบบนี้
ฝาก เอา
คือน้อย
ก็มันแผ่นน้อย
มันแผ่นน้อย
พอดี บ่มีว่าอยากกินตำบักหุ่งพี่น้อง บ่ได้กินแต่โดนแล้ว แต่ว่าหมากอึหมากหุ่งบ่มี จักจะไปหาซื้อไสนอกจากตลาด อยู่ในเมือง ขาดตลาด เพราะฉะนั้นกะสิกินกับตำมาม่า แบ่งกัน จาน
จาน ตรง
ค่อยๆ สีนี้ อยู่ ตำมาม่า มาม่านี่มันสิออกรสอย่าเค็มๆ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาตำอย่าไปใส่เค็มหลายเนาะ ใส่น้อยหนึ่ง
เลยยายจาน
เจ้าก็หยิบเอานั่น
ห้ามเราจานตรง นี่มือลิงนี่ครับ มือลิงเลยก็ส่วน
ข้าวเกรียบ
จานตรง เอาไปให้อ้ายนะ ดึงขึ้น
ถ้าบีบตัวนึงเนี่ยก็จะ
นั่นละ กินไป กินเลยโลด เออ
เดือดจานนะยายบุญ
นี่ยายจาน
ข้าวเกรียบมันสิออกมันๆ เนาะ คล้ายๆ กับแคบหมู แต่ว่าถ้าสิกินกับตำบักหุ่งเขาเจ้าว่าแซ่บ มามาพี่น้องจ๋า บ่มีบักหุ่งกับตำมาม่า ทำแต่เรากินแต่อันข้าวเกรียบนั่นแหละ เดี๋ยวมันสิเผ็ด
อย่าเฮ็ดนั่นนะ
ยายรวยมาแล้วพาไปหาเห็ดปวก
ปวด
ไปก็มันบ่ทันได้หรอกพี่น้อง มันยังบ่ทันโผล่ฮอดดิน
ยังน้อย มื้ออื่น
ยังน้อย มื้อไปหา
มื้ออื่นชวนให้
แม่ มาด้วยเราไปใส่ถือกระต่ายนำ
ก็ชวนแม่ไปหาเห็ดนี่แหละ แม่บ่ไป
จะไปแล้วเลย
แม่น้องเมยมาแล้วรอบหนึ่ง
ไปบ่ได้พี่น้อง อ้าว เอา กินกัน
แซ่บอยู่ ทำข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบรสผลไม้ ขออนุญาตเอามือหยุบนะท่านผู้ชม จะได้แซ่บๆ กินผักหลายๆ น้องทำน่ะสอบแล้ว มื้อเป็นมื้อที่ 3 มื้อสุดท้ายมาทำสอบ
สิกินหยัง เจ้าสิกินหยัง แต่มาม่ากินได้อยู่
เผ็ดสุด
ถ้ากินบ่ได้ก็กินข้าวเกรียบ
หยิบเอาโลด มันจะสมมองๆ อากาศร้อนแล้วคืออยากสม
อยากกินส้ม ตอนแรกว่าสิตำมะม่วง พออยากหลายมื้อแล้ว มะม่วงก็เริ่มเบิดแล้วเด้ มะม่วงเริ่ม อยู่บ้านเขายายยังหลายอยู่ มันเป็นรอบสองรอบสาม แต่ว่าก็สิเบิดย้อนชาวบ้านแล้วเขาเจ้ามาต่อย เพราะว่ามันเบิดมะม่วงกินแล้ว ป๊าด ตัวหิวข้าวติพ่อใจ ใส่อยู่วับวับ บ่เว้าบ่จาพี่น้อง
ขอบใจครับ กินโลด
มื้อนี้ไปหาเห็ดปวกแต่เช้า แต่มื้อนี้บ่ไปดอก เพราะว่าไผไปหามันก็ยังน้อยอยู่ บ่ทันโผล่ดิน อาศัยแบบว่าเคยเก็บหม่องใดแล้วขุดเบิ่ง
จังไงบ่
มันยังบ่ทันโผล่ดินครับ มีรุ่นไปก็ยังบ่ทันโผล่ดิน
สิบอกนะ ขุดเอาอยู่นู่นก็ได้
ขุดเอา มันยังบ่ทันอยากเป็นดอกครับ ตัวมันโผล่ก็มีอยู่
น้อยโพด เอ้ย มาเห็นในกินเนาะ
เสียดาย คันบ่เอาผัดเอาไว้ผัดเขาเจ้าเอา ดีดใส่ตาข่อยได้เฮ้ย
ดึงขึ้นไป
มากลุ่มดึง ดีแต่ตำมาม่านี่มันอืดไว มันบ่มีน้ำ ถ้าตำข้าวปุ้นน้ำจังลงก็ดีดเข้าตาเจ้าของ มาม่าสี่ห่อ กินอย่างเดียวลอมๆ ลอย
ตักให้แม่
ก็ตักกินแม่มาม่าคันอยากอะ
จะกินบ่ได้ รีบกินข้าวเกรียบกัน มันจะสมม่วงนะแม่น ที่จำเอาจำเอา
บ่ดราม่าเด้อพี่น้อง คันบ่ฮู้เรื่องอิหยังล่ะ ถามได้ บ่เข้าใจหยังถามได้ บางคนบ่เข้าใจ บ่ฮู้เรื่อง เดี๋ยวมาด่าอย่างเดียว ถ้าถามดีๆ ก็สิตอบดีๆ เนาะ ถ้าเว้าแบบสิ้นคิดก็สิตอบแบบสิ้นคิด เรื่องบางเรื่องอะ ถ้าเป็นเรื่องในครอบครัวน่ะ บ่มีไผฮู้ดีเท่าครอบครัวดอก คนนอกก็เห็นแค่ในคลิป แต่คนในครอบครัวน่ะอยู่นำกันประจำเนาะ นั่งกินกับอันนี้ อยากตำบักหุ่ง
ยุบกับตำมัน
บ่มีบักหุ่งตำแล้ว ปีนี้อึดบักหุ่ง
แม่
บ่ค่อยเป็นหมาก
ม่วงคือบ่สุกค่ะ
มันเหิม มันบ่สุกนะ
เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิยำบักม่วงกิน อยากแต่มื้อวานแล้ว คาดเมือเอาอยู่บ้านคุณยาย
มันแซ่บแล้วมันบ่สุก มันเหิม ยำมันบ่เหิม
ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบก็บ่ได้มาใกล้ๆ จากชลบุรีพุ้นนะ มัน มัน
ยุบนั่นแหละฮะ ยุบเข้ากัน
มื้อนี้ก็ทรงๆ มืดๆ ฝนเนี่ย ตกมาล็อกปอกแปกไปแล้วรอบหนึ่ง มาม่า เห็ดออกแล้ว มื้ออื่นเจ้าสิไปหาทางไหน ดอกน้ำพุออกแล้วบ่ ป่าติ้ว
ได้แต่บ่ได้คือกันแหละบ่ได้
มันก็ทั้งเริ่มออก ฮะ
มาซื้อยังบ่ได้
แต่เขาเจ้าเริ่มได้เริ่มเก็บกันแล้วมื้อนี้ แต่ว่าดอกจูมบ่ทันบานอยู่
อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วหาง่าย มื้อฮื้อหาง่าย
มื้ออื่นนี่ก็ยังสิออกบ่หลายปานใดอะ ก็สิมีอยู่ มันหายากเห็ดปวกอะ มันออกใหม่เขาเจ้าขายแพงอยู่กิโลละ 300
ใช่ยังได้ 300 400
ออกโดนๆ ไปก็
โลละ 100 เนาะ
โลละ 100 ยังบ่มีผู้ซื้อ ช่วงนี้มันออกหลายอะ
เออ ขายยาก
ผู้ใดก็เก็บได้เนาะ มันก็บอกขายยาก มีไผซื้อ พอไผก็ไปหาคือกัน มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวสิไป ตัวมันบ่ทันได้โผล่ดิน มื้ออื่นมันก็สิโผล่เด้
กินฮะ
ทอดข้าวเกรียบ กินยังทันเดี๋ยวนี้ มาม่าสี่ห่อ เกลี้ยงแอดแลดพี่น้อง เอาซัดสดใส่
แล้วตอนเขาเกลือบ่ครับ แซ่บคัก
แซ่บเสยไหม ตอนมะเขือเทศ
รสใดแซ่บตาม รสสีหยังแซ่บ เขียวหรือเหลือง
กินเบิด
สีเหลือง
มะม่วง ตำคือสิแซ่บมะม่วง มันเหิมแล้วมันบ่ค่อยส้ม
แล้วมันพอกิน
มะม่วงใกล้สิเบิดแล้ว แซ่บคักพี่น้องมึงนะ เหลือตอนบักพริกกับตอนมะเขือเทศ
นี่ตูดมาใกล้ๆ นี่ มา อ้าว น้ำบัดมือนี้บ่
เขากินแล้วแม่
เจ้าอยากเจ้าก็กิน ให้เจ้ากินได้
จนเบิดนี่มาตีว่า
อย่าเสียเสีย
บ่ได้กินตำเติม บรรยากาศเย็นเด้นี่ ฝนสิมา กินไปแถบมันกรอบมัน
กินแต่มันเพิ่งมันเซากรอบ
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาเฮานี่ บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ มื้ออื่นเช้าสิพาไปหาเห็ด มื้ออื่นเช้าคือสิออกหลายอยู่ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี สบาย
สบายดี
สบายดี
แซ่บบ่สู ตำมาม่านะ แซ่บ คันสิว่าบ่แซ่บก็คือสิบ่คือดอก จนมันเบิดจานนะ